ปลอมตัวช่างแอร์รถ
ลูกค้านะครับแจ้งว่ารถมีกลิ่นแรงมากนะครับ แล้วก็ไม่เย็นด้วยนะครับ มาเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเหตุการณ์นี้ง่ายๆนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันไป let's go
หลังจากที่ผมได้พิสูจน์ไปแล้วนะครับกลิ่นแม่งก็โคตรจะฉุนจริงๆนะครับ อย่างที่เจ้าของบอกนะครับ มันก็คืออาการน้ำยารั่วที่คอยหลังนั่นเองนะครับผมคอยตัวที่สองนะครับกลิ่นก็โคตรจะฉุนเลยนะครับ เพราะว่ามันคือน้ำยา อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ นะครับผมซึ่งเป็นน้ำยาที่มีกลิ่นแรงพอสมควรจากที่ผมได้ทราบอาการแล้ว ผมก็ทำการปล่อยน้ำยาที่เหลือออกให้หมดเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาลื้อกันนะครับ ลื้อลื้อลื้อนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการถอดมันออกมานะครับผมลื้อชุดหลังออกมาเลยนะครับ ชุดนี้ชุดคอยเย็นหลังเราก็ลื้อออกมานะครับ โดยการไขน็อตหกเหลี่ยมสองตัวที่อยู่ด้านบนออกนะครับ ไขออกมาให้หมดนะครับ นี่ก็เป็นรถรุ่น โตโยต้า อ่า สปอร์ตไรเดอร์นะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่มีท่อโคตรจะยาวนะครับ จากด้านหน้ามานะ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ทำการสั่งคอยเย็นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมกับ O-ring ด้วยนะ โอเค ทีนี้ผมก็มาเช็คคอยนะครับ โอเค คอยค่อนข้างจะดีนะ ถึงจะเป็นของเทียมก็เหอะ โอเค ตอนนี้นะครับ เราก็มาทำการปลด แผ่นล็อกออกนะครับ แผ่นล็อกที่ปิดด้านบนอยู่นะครับ แกะลูกยางออกให้หมดนะครับ แล้วก็นี่นะครับ O-ring อย่าลืมเปลี่ยนด้วยนะครับ เปลี่ยนเข้าไปใส่เข้าไปนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ ใครทำได้ก็ทำ ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ อันนี้ไม่ได้เก่งนะครับ แต่จะมาทำให้ดูเฉยๆนะครับ สำหรับอาการนี้เป็นอาการที่ไม่ได้ยากมากนะครับ
ยาก
ผมก็ทำการใส่ประกอบเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ไขน็อตหกเหลี่ยมคืนนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ ถึงขั้นตอนการ ที่เราจะต้องมาทำการแว็กแล้วนะครับ แว็ก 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 แว็กก็คือการดูดอากาศออกจากระบบนะครับ ทำให้มันเป็นสุญญากาศนะครับ เพื่อระบบความเย็นที่สมบูรณ์ของรถคันนี้นะครับ โอเค มาตอนนี้เราก็มาทำการเปิดวาล์วนะครับ อ่า ไม่ใช่เปิดวาล์ว เปิดเกจนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมใช้เกจตัวท่อ low ตัวเดียวนะครับผม ท่อ high เราไม่มีนะครับ เพราะเราเป็นช่างอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเค ตอนนี้เราเตรียมมาแค่นี้ ตอนนี้ช่างก็ได้ option เสริมนะครับ จากเจ้าของนะครับ request มาแบบว่าขอแบบดิจิตอลได้ไหม ผมก็เลยบอกว่าโอเคได้ครับจัดให้นะครับ ผมก็สั่งตัวนี้มาจาก Lazada นะครับผม โอเค ตอนนี้มันก็เป็น thermo นะครับ เดี๋ยวผมก็ไปติดนะครับ ตอนนี้เรามาทำการอัดน้ำยานะครับ อัดน้ำยาแล้วก็ test รั่วเลยนะครับ การที่รั่วของผมก็ง่ายมากเลยนะครับ ก็นี่เลยนะครับ ฟองน้ำสไลด์นะครับ test รั่วตามข้อต่อตามรอยอะไรที่เราไขเอาไว้นะครับ test ตรง O-ring ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ดูจุดอื่นไปด้วยเลยนะครับ จุดที่น่าสงสัยว่ามีคราบน้ำมันรั่วซึมอะไรพวกนี้นะครับ ตั้งแต่คอมเพรสเซอร์ด้านหน้ามาเลยนะครับ ไล่ยาวมายันใต้ท้องรถขึ้นมายันข้างบนนะครับ เช็คทุกอันเลยนะครับ ทุกข้อต่อเลยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะเป็นสปอร์ตไรเดอร์ข้อต่อโคตรจะเยอะนะครับ ผมก็เช็คจนหมดนะครับ ค่อนข้างชัวร์แล้ว โอเค ทีนี้เราก็มาต่อระบบไฟนะครับ ต่อระบบไฟตัวนี้ก็เป็นไฟ สอง โวลต์นะครับ แยกมาจากบล็อกกุญแจเลยนะครับ ในนี้มีรีเลย์ด้วยนะครับ ต้อง ยี่สิบ แอมป์นะครับผม แต่ว่ามันก็ยังน้อยไปหน่อยนะ โอเค แต่ว่าไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเรานะครับ ก็ใช้ใช้ไปนะ โอเค ตอนนี้เราก็มาดูนะครับ ตรงนี้ก็เป็นระบบของเดิมของมันนะครับ ซึ่งเป็นเทอร์โมหางหนูนะครับ เรียกว่าเทอร์โมสตัทก็ได้นะ โอเค ตัวนี้ก็เป็นของเก่า เราจะถอดออกนะครับ เราจะไม่ใช้มันนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ทำการต่อเข้ากับดิจิตอลแล้วผมเอาหางหนูตัวใหม่นะครับ หรือว่าหางเซ็นเซอร์นะครับของดิจิตอลตัวใหม่มาใส่ไว้ในท่อลมแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วควรจะไกลกว่านี้สักนิดหนึ่งนะครับ แต่โอเค อันนี้ทดลองให้ลูกค้าดูไปก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับทุกอย่างประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เทสน้ำยาเรียบร้อย เย็นเจี๊ยบ